เลือกคันที่ใช่ ถอยคันที่ชอบ รถไม่ชน น้ำไม่ท่วม ไมล์ไม่เขี่ย เลขไมล์กิโลเมตรตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจมีรถบางคันอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอพบกับคุณ ผมโดมี่อาสาพาไปพบรถคันนั้นครับ เราจะจับมือกันและเดินไปด้วยกัน ไปดูรถคันของคุณ
สวัสดีครับ พบกับนักเดินทางโดมี่นะครับ กับรายการตลาดนัดรถมือสองโดมี่นะครับ วันนี้ผมพามาชม Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นะครับ โฟร์ wheel นะครับ สองจุดเก้า ที นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ รถใหม่ป้ายแดงออกมาก็ สามล้านเก้านะครับ คันนี้เหลือแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นครับ ถูกแถมถูกนะครับ ผมก็จะพยายามหารถดีๆนะครับ ราคาถูกๆนะครับ รถไม่ชนน้ำไม่ท่วมไมล์ไม่เขี่ยนะครับ มาให้ท่านผู้ชมดูทุกอาทิตย์นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ นางฟ้านะครับ ส่งมาจุตินะครับ ให้ผมผ่านพบมานำท่านผู้ชมมาเจอนะครับ รถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ หรือสีเทานะครับ ผมจะพามาดูนะครับ รอบคันนะครับ พาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศานะครับ รถเป็นปี สองพันห้า นะครับ นะครับ ตั้งแต่หัวจดท้ายนะครับ สีไม่เคยทำมาแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ผมบอกเลยว่าสีไม่เคยพ่นมาแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ รักษาดีมากครับท่านผู้ชมครับ คนนี้นะครับ เจ้าของท่านนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า ดูแลประดุจลูกนะครับ ผมถึงได้ รถคันนี้มาเนี่ย เพราะว่า บังเอิญนะครับ บังเอิญจริงๆนะครับ ผมก็ไปนำมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ มาเอามาประดับบารมีท่านผู้ชมนะครับ คันนี้ใครได้ไปนะครับ ผมบอกเลยว่า ใช้ยันลูกบวชเลยครับ เพราะว่ารถนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ คันนี้เพิ่งจะติดแก๊สมาเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะครับ เป็นแก๊สหัวฉีดโดนัทนะครับ เอาไปเนี่ยใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ติดแก๊สมาก็ประมาณสี่หมื่นนะครับ เพิ่งแมนทนั้นแก๊สมาด้วยนะครับ ดูนะฮะ รูปทรงรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา สวยขั้นเทพนะครับ สวยงามพระรามเก้านะครับ สวยแบบวัวตายควายล้มนะครับคันนี้ ผมบอกเลยว่าสวยแบบวัวตายควายล้มครับ เดี๋ยวเราจะจับมือนะครับ และเดินชมไปพร้อมๆกันนะครับ ประตูหน้าขวานะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ก็ ระบบไฟฟ้านะครับ ภายในนะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ ซอกสวยนะครับ บานพับสองจุดนะครับ บานพับจุดที่หนึ่งนะครับ หัวน็อตไม่ขยับนะครับ เห็นไหมฮะที่ผมวงไว้นะครับ มาดูจุดที่สองนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีพ่นนะครับ แทบจะไม่ต้องดูเลยครับ โอ้โห สีเนียนเดิมบางทั้งคันนะครับ สีเดิมจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ ร่องรอยก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยครับ สวยนะครับ ขอบด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ บานพับยึดประตูหลังขวานะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ซอกในไม่มีพ่นนะครับ จุดที่สองหัวน็อตไม่มีขยับ ไม่มีพ่นอีกเหมือนกันนะครับ สีสม่ำเสมอเรียบนะครับ ยางนะครับ สมบูรณ์ไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับ ขอบด้านในนะครับ ผิวเนี่ยสวยงามนะครับ เหมือนนางฟ้านะครับ สวยแบบมองต้องมองเหลียวหลังนะครับ มาดูภายในนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าและความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารตอนหน้านะครับ ระบบไฟฟ้าทำงานปกตินะครับ ทุกจุดนะครับ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ควบคุมการทำงานนะครับ ด้วยพวงมาลัยนะครับทำให้สายตาไม่วอกแวกนะครับ มั่นใจในการขับขี่ทุกภูมิของถนนนะครับ คอนโซลกลางนะครับ ยังทรงไว้ความหรูหราสวยงามสไตล์ Volvo นะครับ ตัวนี้ติดจอ Android มาแล้วนะครับ สิบ นิ้วนะครับ เพลิดเพลินกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ลายไม้เป็นวอลนัทนะครับ นี่ผมนำดอกไม้มาไหว้นะครับ ไหว้แม่ย่านางนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ รับรถเข้ามารีวิวคันนี้ ผมบอกเลยนะครับ ใครพลาดคันนี้นะครับ ต้องไปรออีกหลายปีเลยครับ ผมก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ รถแบบนี้นะครับ สวยแบบวัวตายควายล้มนะครับ สวยแบบนางฟ้าส่งมาจุตินะครับ เบาะนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ เจ้าของใช้รักษาดีนะครับ บอกว่าเพิ่งไปฟอกเบาะมานะครับ กลิ่นนี่ยังหอมติดจมูกเหมือนใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ หรูหราแบบเรียกว่าเหมือนเฟอร์นิเจอร์แบบหลุยเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ พร้อม memory นะครับสามตำแหน่งนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ อย่าพลาดนะครับ รีบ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 มาจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ประตูหลังขวาฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ขอบในไม่มีพ่นนะครับ ยางไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับ เสานะครับ ซอกเสานะครับ ไม่มีพ่นนะครับ บานพับยึดประตูนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีพ่นในนะครับ บานพับจุดที่สองนะครับ หัวน็อตไม่ขยับไม่มีพ่นในนะครับ ขอบประตูด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ เรียบนะครับ ไม่มีพ่นในนะครับ ยางไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ ผิวของเขาเนี่ยเนียนแบบนางสาวเหมือนนางสาวไทยเลยนะครับ มาดูความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารตอนหลังนะครับ หรูหรานะครับ ด้วยแอร์ฝังไว้ที่เสานะครับ นะครับ ผ้าหลังคาไม่มีหย่อนไม่มีย้วยนะครับ กาวยังคงติดแน่นอยู่นะครับ เสมือนรถใหม่นะครับ เบาะนะครับ แมนเทนแนนซ์มาแล้วนะครับ เขาบอกว่าไปฟอกมานะครับ กลิ่นยังหอมอยู่เลยนะครับ แถวตอนที่สองก็สมบูรณ์นะครับ มาดูแถวตอนที่สามนะครับ แถวตอนที่สามเนี่ยเป็นตัวนี้เป็นรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะครับสำหรับแถวแถวตอนที่สามเนี่ย ก็สะดวกสบายอีกเหมือนกันนะครับ หรูหราเลยทีเดียวนะครับ แอร์ก็แยกอุณหภูมิซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย จะได้ได้รับการพักผ่อนผ่อนคลายอิริยาบถนะครับ ขณะนั่งทางไกลนะครับ มีสายชาร์จให้ค่อนข้างครบนะครับ มีซองสำหรับเก็บเอกสารนะครับอำนวยความสะดวกอเนกประสงค์มากนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นแอร์ไหมครับ ด้านหลังนะครับ ทำให้สะดวกสบายในการพักผ่อนหย่อนใจด้านหลังนะครับ นี่ครับ เป็นแถวที่สามนะครับ แถวที่ ที่นั่งที่หกที่นั่งที่เจ็ดนะครับ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ จะ ได้อิริยาบถในการพักผ่อนเป็นอย่างมากนะครับ มีฝาปิดท้ายให้ด้วยนะครับสำหรับพับเบาะนอนนะครับ มาดูห้องเก็บสัมภาระนะครับ และห้องยางอะไหล่นะครับ รางน้ำฝนก็ปกติดีตะเข็บยังสวยนะครับ นี่ครับ ผม ให้มาดูนะครับ ที่เก็บสัมภาระท้ายมีฝาปิดท้ายให้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปตัว full เลยนะครับ นี่ครับแอร์นะขอโทษนะครับ ตัวนี้เป็นแก๊สนะครับ แอล พี จี ถังถังโดนัทนะครับ ติดตั้งไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ย้ายยางอะไหล่นะครับ มาไว้ด้านหลังแทนนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใช้ก็ นำออกไปก็ได้ครับ มาดูประตูหลังซ้ายนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ด้านในนะครับ ขอบด้านในน่ะสีสม่ำเสมอนะครับยางไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับ มาดูซอกประตูหลังซ้ายนะครับประมาณพับสองจุดนะครับ เห็นไหมนี่แอร์นะครับสำหรับเป่า ทำความเย็นให้ตอนหลังนะครับ นะครับ เนี่ยบานพับนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ผมก็จะ remark ชี้จุดสำคัญสำคัญให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างละเอียดเลย ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดโอกาสในการ ดูรถไปพร้อมๆผมนะครับ เห็นไหมฮะขอบประตูด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะมีร่องรอยการใช้นิดหน่อยนะครับ นะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ อ่าสวยเลยทีเดียวนะครับถ้ายางนะครับ ยางด้านในนะครับ ไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับ เพราะว่าท่านผู้ชมท่านเจ้าของเนี่ย ก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับยางขอบประตูเพื่อความ อ่าเป็น เอกลักษณ์ของเขานะครับ ความเงียบของเขานะครับ ก็ได้ได้เรื่องยางเนี่ยแหละครับ มาดู ประตูหน้าซ้ายนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ และบานพับสองจุดนะครับ บานพับจุดที่หนึ่งนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ บานพับจุดที่สองนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ไม่มีพ่นไม่มีพ่นซอกนะครับ หัวน็อตไม่ขยับอีกเหมือนกันนะครับ ขอบประตูด้านในก็สีสม่ำเสมอนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ บานพับยึดประตูหลังซ้ายสองจุดนะครับ หัวน็อตไม่ขยับนะครับ ทั้งสองจุดเลยนะครับ ขอบด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับยางไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับลื่นปืนลื่นปืนนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะตัวนี้ผมให้ดูนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับพร้อม memory สามตำแหน่งนะครับสามจุดนะครับ เพื่อความอำนวยความสะดวกสบายในการ นั่งนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ห้องเครื่องยนต์และฝากระโปรงหน้านะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ ขอบนะครับ ซิลิโคนที่ยิงไว้นะครับ ยังนิ่มอยู่นะครับ สวยนะครับ ไม่มีพ่นด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ เม็ดอาร์คยังมีให้เห็นอยู่นะครับ สวยนะครับ บานพับยึดจุดนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ เบ้าโช้คนะครับ ยังมีเม็ดอาร์คอยู่นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับกดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจนะครับ ไปหารถให้ท่านผู้ชมกันคันต่อไปนะครับ เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ รถยนต์ที่ผมรีวิว ราคารถยนต์ เงื่อนไขการสั่งซื้อ เงื่อนไขการผ่อนชำระ เข้าไปดูได้ที่เพิ่มเติมด้านล่างทุกคันนะครับ